แล้วก็เดินมาหาแล้วทิ้งตัวปุ๊บเลยนะยังไม่ทันเรียกเออนั่นน่ะได้
ขำหัวไปนะ หนูเปิดเข้าไปหนูก็ขำแล้วอะ ผีเลยอะ ไอ้เพชรอุตส่าห์อ่อนโยนเล่นแบบเอ้ย
อ่อนโยน
ก้มหัวให้อย่างเงี้ย ไอ้รวย
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปไหนอะ
นั่นนั่นนั่นใช่ปะ
เออใช่อะไรโทรศัพท์พี่นะ ตัดเลยครับ สวัสดีค่ะคุณพี่ เป็นยังไงกันบ้าง บรรยากาศช่วงนี้ อยากโดนของแพง <laughs> เมื่อวานก็ว่าเปิดของแพงแล้ววันนี้เปิดแพงกว่า
ฮาวายป้ายแดงจ้า
ฮาวายนะคะคุณพี่จ๋าโอเคจ้า
โอ้
เป็นไง
อัดมาสวยๆมาสวยๆเลย
เฮ้ยถ่ายรูปเก็บไว้ปะล่ะ อ่ะ เอาป้ายวางนะ เออวางก็ได้ โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพี่เมย์ขอเก้าอี้หน่อยดิ แชร์ เป็นไงหุยตัวนั้นสวยจังเลยอ๋อ
ไปตามหาฮาวายไปขายสงกรานต์นะจ๊ะ
ไม่ได้เปิดเลยดีกว่าขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นยังไงเป็นป้าย Made in Hawaii
เนี่ยตัวนั้นน่าสวยเอาป้ายโชว์
ก็ลายสวยเอ่ยอะไรเอ่ยได้หมด
Made in อะไร
USA เลย
โอ้โห Made in USA เลยเหรอ
เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ
ใช่
โอ้โหลูกค้า Made in Hawaii USA ป๊าดโถ
นี่นี่นี่ แต่ลายสวยจริงอันเนี้ย
วางเลยจ้ะ
ขวดไงขวด
นี่ ปลายห้อยเลย
ขวด
อุ้ยไซส์หล่ออยู่นะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เสื้อฮาวายนะคะ อันนี้ราคาถูกหน่อยนะลูกค้า
ใช่
ถูกสุด อันนี้ถูกสุดในร้านเลยนะ
เฮ้ย 11,500
อะไร
ไอ้ป้ายเหลืองอะ
อ๋อ
ตัวนี้คือตัวขายดีตัวหนึ่ง
โอ
โอ้ยอันนี้ผ้าเลยอนได้ปะเธอ
้ โอ้สวย ใครรอฮาวายจัดไป
ใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันมีลายอยู่ข้างหลัง
อันนี้ก็มีลายนะ ไม่ใช่ไม่มีลายนะ มีลายแต่ว่าลายมันแบบ ลายมันสีเดียวกับเสื้อ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ
กำลังใจให้น้องๆ
ลูกค้าขอเยอะจริงๆนะไอฮาวายอะ แต่ว่าเล่นตัวไงไม่ค่อยเปิด
เนี่ย ไม่หรอกปกติมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ รอบนี้มีเยอะ
ได้มาเยอะจัดไปนิดนึง ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ
อาจจะมีแบบ ลายอื่นปนบ้างนิดนึงลูกค้า อย่าไปซีเรียส่นะ
ใช
เพราะว่าเป็นปกติ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว นี่กระดุมกะลากะเลอ
แต่ขายดีแหละลูกค้า
ก็คือแบบขายง่ายนะคะ รุ่นนี้
กระสอบหนึ่งกี่ตัวเหรอคะ ประมาณ200ตัวบวกลบคุณพี่
245 โลค่ะ
พี่ดาด้า45โลจ้า ใครรับได้นะลูกค้า ปกติไม่เปิดนะเล่นตัวมาก แต่ว่าของลงเยอะนะคะ รอบนี้ของลงเยอะ ก็เลยจัดให้นิดนึงนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ไซส์ก็ออกกำลังดีนะลูกค้า
13,000
ไซส์ออกกำลังดีนะ
250เอ้ยกี่ตัวนะเมื่อกี้ 200ตัว
โอ้มังกรเว้ย
ประมาณ67บาท ต้นทุนประมาณ 67 บาท
กระดุมกะลา
พี่ๆเอาไปขาย150บาทก็ได้กำไรเกินเท่าตัว
นี่มังกรมังกร
แต่ลายสวยๆ ลายเยอะๆ เดือดๆ ก็เอาไปอัพราคาได้อีกนะคะ ว้าว ค่ะเข้ามาเยอะจัง
สวัสดีค่ะ ทุกคน
กราบสวัสดี70ท่านนะคะ
เปิดฮาวายสักนิดหนึ่ง
ใครรับลูกนี้ส่งฟรีไปจ้า
ขายดีพี่ช่วงสงกรานต์พอดี
ต้นทุน67บาทลูกค้า ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าส่ง แต่ว่าถ้าใครรับลูกใหม่ค่าส่งปลายทางโอ้โห
ปลาค่ะ
สวยจังเลย
ปลาทะเล
150ทั้งกระสอบก็กำไรเกินเท่าตัวแล้วคุณพี่ แต่ว่ามันมีตัวที่ทำราคาได้ไง เอาไปคัดเอาไปซัก
มันอาจจะมีแบบ
เอาไปรีด
ลายแบบ ธรรมดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า แต่ก็คือขายได้แหละ
ยีไลท์ ยังไม่ต้องเก็บนะ เดี๋ยวไว้ถ่ายรูป รีดให้ด้วยไหมคะ ไม่ได้รีดค่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่ต้องเอาไปทำไปรีดเองนะคะ
ไม่มีแผนกรีดเลยพี่
โอ้ไม่มีแผนกรีดเลย
<laughs> หรืออนาคตเราจะมีแผนกรีด
น่าจะไม่ไหววะ
<laughs> ไม่ว่างเลย
พี่ดารับกราบขอบคุณมากค่ะพี่ดา พี่ดาดาผู้น่ารักของเรา
โอ้พี่ดาดา พี่ดาดานี่ขายทุกอย่างเลยนะ
โอ้จริงๆไอดอลน่ะ
เมื่อกี้เพิ่งจะสั่งเสื้อลายสก๊อตฉันมานะเมื่อกี้
จริงพี่ดาทุกคนคือจำชื่อได้หมดแล้วนะคะตอนนี้
เพิ่งจะสั่งสก๊อตมาเนี่ย
พี่ดาชอบของแพงด้วยนะ
F ฮาวายไปอีก เลิศไม่ไหว
ฟังไม่ไหวสิเธอพี่ดาตังไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
จะได้มีตัวเลือกให้ลูกค้า
ใช
เอ่ อ ต่อตัวมันไม่แพงไงเธอเข้าใจป่ะ
เขาขายกันหลักร้อยอยู่แล้วไงเสื้อฮาวายอ่ะ
150 ธรรมดาพื้นๆเอาไปขาย 150 ไอหัวผ้าลายเดือดเดือดก็ไปขายนู่นน่ะ200
เออเขาขายกันแพงอยู่แล้ว
250 300แล้วแต่ลายเดือดเยอะเดือดน้อยนะคะ
กระดุมกะลา
ถ้าโกรธเยอะก็เดือดเยอะ
ที่มันมีแบบอย่างนี้บ้างนะ นิดหน่อยนะอาจจะมีสกอตปนแต่ขายได้แล้วพี่ดาด้า พี่ดาด้า
แต่ดีนะลูกค้าน่ารักอ่ะ
ขายเสื้อลายสกอต
หนูเลยไม่ค่อยเดือดนะคะ
ลูกค้า ลูกค้าประจำอ่ะน่ารักทุกคนโกดังเราอ่ะ
ใจเย็นนะคะใจเย็น แล้วรวยทุกคนเถอะจริงๆ
ลูกค้าประจำน่ารักทุกคน
เอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ยพี่ด้า บอกเคล็ดลับพี่ด้าต้องมีของดีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
พี่ดาด้าบอกขายทุกอย่าง อุ้ยสวยว่ะนี่ก็มีลายอะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีลายนะมีลายนะ
มันมีลายแบบอ่อนๆน่ะคุณพี่
เออ เนี่ยมันมีลายนะ ลายดอกลายเดิกนี่
ช่วงนี้เปิดของแพงเยอะ เดี๋ยวจะเปิดชุดนอนด้วยนะคะ เพราะตู้ดอกไม้มาอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะพรุ่งนี้ก็เปิดของแพงทุกวันช่วงนี้นะติดตามไว้เลย
เป็นไงอะไรเจอยังคอตตอนเดรส ไม่เห็นเหรอโอ้เดี๋ยวพี่ไปดูเอง จำสูตรเหรอ
เออ
เฮ้พี่อ่ะวันนั้นน่ะ
มีอะไรแพงๆอีกป่ะ
มันมานะเว้ย
เดี๋ยวเปิดหน้าปุ๊บแพงที่สุด
หน้าใครหน้าฉันเหรอ
เออ
โอ้โห ลูกค้าไม่กล้ามาหน้าโกดังเลยนะเว้ย <laughs> ค้าหล่อนเลย
<laughs> ลูกค้าห้อยพามาด้วยนะบอกกลัว
บูลลี่แกเนี่ยบูลลี่เก่ง
มูลี่มูลี่
นะบูลลี่เก่งนะ
ไม่จะบอกว่าองค์เดียวไม่พอ
โอ้ยแพท
3 องค์
เห็นไหม
เดี๋ยวจะฟ้องเรียกค่าเสียหายให้หมดเลยพวกเนี้ยบูลลี่
เอาให้รวยเอาให้รวย
เออช่วงนี้ช็อตไม่มีเงินใช้เดี๋ยวจะ ฟ้องให้หมดเลยนะบูลลี่นะ
เอาลายสวยๆถ่ายรูปหน่อยสิ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีลายนะพี่เห็นปะ
ลายอ่อนๆ
มันมีลายมันเป็นสีบางคนจะอาจจะมองอุ้ยสีพื้น สีพื้นไม่ใช่นะมันมีลายนะเนี่ย
ลายเล็กๆอ่ะพี่ เล็กๆน้อยๆ ดอกเอ๊ะเนี่ยพี่เอาขายช่วงเนี้ยดีเพราะอะไรปะเขาซื้อแล้วก็ไปแจกญาติผู้ใหญ่ต่างจังหวัดไงเธอเข้าใจปะ เวลากลับบ้านต่างจังหวัดเนอะ
ไปเอาไป
150 150ไปขายเลยพี่
ขายได้ฮาวายมันขายได้อยู่แล้วมันเป็นผ้านอกมันไม่ใช่ผ้าบ้านเราที่แบบบางๆอ่ะ
ซั กสองรอบแล้วก็
เออมันไม่ใช่ผ้าแบบ
เปื่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ที่เขามาเย็บแบบบางๆนะไม่ใช่นะพี่นะเออคือผ้ามันคนละอย่างอ่ยู่แล้วไง
เออ เย็บโหลไม่ใช
คนซื้อเขารู้พี่เขาจับผ้าเขารู้แล้ว
เขาไม่โง่นะคนลูกค้าสมัยนี้นะ บอกเลย
เขาจับผ้าเขารู้แล้ว แล้วไซส์ไม่ได้ออกแบบ
โอเวอร์นะ
โอเวอร์มากด้วยนะ
มีทุกไซส์เลย
คือบางคนกลัวว่าแบบมันโอเวอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะ มีทุกไซส์เนี่ยลูกค้า ขายได้ รีดนิดนึงก็ดี ถ้ามีเวลานะ
มันจะเห็นทรงไง ถ้าเรารีดแล้วมันจะแบบเห็นทรงคุณพี่
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เนี่ยปาก โอ้ย Happy Holiday น้องน่ารักมากเลย
ฮาวายฮาวาย ฮาวายเนี่ยเราจะมี แพงกว่านี้ก็มีนะเผื่อใครีสายแบบ
ม
สายโหดอยากได้ละของ
โอ้ย เพิ่งจะเตือน
จริงเหรอ
โอ้ ของจริงเนี่ยเพิ่งจะเตือนพี่เจน
ใครสายโหดอยากได้ของราคาแพงๆมีนะ ทักมา แบบ หมื่นปลาย 20,000อะไรอย่างเงี้ย
เด้งมาใครอยากได้แพงกว่านี้เด้งมา
ทักมา
กางเกงดิกกี้เข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิว
โอ้โห มีแต่ของแพงเหรอช่วงนี้ ช่วงต้นเดือนเอาของแพงไปก่อนพี่ กลางเดือนค่อยเอาของถูก
ใช่ ช่วงต้นเดือนนี่รีบนะคะ รีบกอบโกยพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวชุดนอน นอนนะเข้าเยอะ
เฮ้ยอันนี้สวย
ช่วงนี้ช่วงกอบโกยนะทุกคน รีบนะ ใครจะซื้อของอ่ะ สั่งของขายของต้องรีบซื้อช่วงต้นเดือนลูกค้า เพราะว่าเงินออก
กำลังมีกำลังจ่ายอยู่ช่วงนี้
ใช่มีกำลังจับจ่ายใช้สอย แล้วเดี๋ยวเขาบางคนเขาอาจจะซื้อของแบบไปฝากญาติต่างจังหวัดอะเนาะ
กลางเดือนก็ค่อยกินมาม่า
กลางเดือนเราค่อยรีวิวแบบ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยลูกค้า
<laughs> เนี่ย กระดุมกะลา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
กลางเดือนก็ว่ากันต้นเดือนใช้เงินก่อน
อย่าว่างั้นว่างี้
มันก็ขึ้น
บะหมี่ยังขึ้นราคาเลยลูกค้าเอ้ย
เออจะบอกว่าทุกวันนี้ บะหมี่ก็ยังแพงเลยนะ
ทุกอย่าง
สวัสดีค่ะอะไรอ่ะพี่อยู่กันตั้ง60กว่าคนไม่มีใครพูดคุยกันเลยเหรอ
ค้าไม่กล้าคอมเมนต์
ลูกค้าตั้งใจดูนะคะ เพราะว่า
ไม่ลูกค้าบอก
ใครก็ตั้งใจขายเหมือนกัน
กลัวโดนฟ้องบูลลี่ไง <laughs> กล้าคอมเมนต์ <laughs> ไม่ฟ้องหรอกลูกค้า พูดเล่นเฉย
ติดแขนยาวมาเว้ย
พูดออกสื่อได้ยังไง
ๆบูลลี่บูลลี่ไม่คือไอ้แคร์กับพี่เจนมันชอบบูลลี่ไง จะฟ้องไอ้สองคนนี้แหละ
ไอ้พี่สาวนั่งเงียบแล้วนะ
ไม่นั่งเงียบเลยเห็นว่าอัดคลิปนี่คือไม่กล้าพูดเลยเห็นไหมพี่เจนเขา
เออว่ะ ว่าโดนฟ้อง
เมมอยู่เมมอยู่กำลังเมม
รู้ เออไม่เขารู้ไง
เลยบอกว่ามันจะฟ้องไงก็เลยนั่งเงียบ
อ๋อ
<laughs>
ช่วงนี้ไม่มีเงินจ่ายด้วย
บูลลี่ไงชอบบูลลี่ไงพี่เจน
เรานี่นะ
มูลี่เก่ง
อ่ะ เออพี่เจนเนี่ย
ลูกค้าตั้งใจซื้อเร็วเพราะว่าเราตั้งใจขายมากนะคะ
มูลี่ มูลี่ ต้องให้เบนพูดบูลลี่ไอ้ไม่แบบไอ้ไม่บูลลี่
ใช่เหรอ อ๋อ เบนไม่พูดบูลลี่
ส่งรีวิวเบอร์1ให้ดูหน่อยพี่ด้าเอาจริงว่าพูดตรงๆแบบไม่โกหกนะไม่เคยรีวิวเองเลยไอ้17,000
เออบูลลี่
18,000เนี่ยไม่เคยรีวิวเองเลย
ขายหมดแล้ว
ขายอย่างเดียวเลย ประมาณกี่ตัวครับประมาณ200ตัวบวกลบค่ะเสื้อกล้ามผู้ชายมีเหลือลูกสุดท้ายค่ะ 5,900 ใครจะเอาทักมา
เออเสื้อกล้ามหลุดลูกหนึ่ง
หลุดจอง1ลูก เสื้อกล้ามชาย หาไม่ได้เลยเนี่ยครึ่งปีแล้วเพิ่งจะได้มา2ลูกลูกค้าสกามชาย
เนี่ยค่ะ
เนี่ยป้ายสับปะรดมันมีลายบางๆนะพี่ๆลายบางๆรีดป้ายเนี้ยค่อนข้างสะอาดเสื้อฮาวายจ้าคุณพี่จ๋า
มีลาย
13,500 บาทนะจ๊ะ ใครอยากได้ถูกกว่านี้ก็มีนะ
เสื้อฮาวาย
11,500 แต่ไม่ได้รีวิวนะคะ
มีน้อยอันนั้นมีน้อย
มีน้อย
อันนี้มีเยอะ
ใช้สอยอย่างประหยัด อันนี้ลงเยอะก็เลยจัดรีวิวให้นิดนึง เนี่ยผ้าสะอาดเลยพี่ๆ
ใช่คือขายได้อะลูกค้า
ไม่ว่าจะสีพื้นสีลายขายได้หมดนะคะผ้าค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อย
อะไรไม่รู้เนี่ย ใช่ไซส์ก็
ไซส์ดีเนาะ
คะมานะ คือสำหรับลูกค้าแบบ ที่อยากหาไปขายช่วงสงกรานต์น่ะ ขายได้นะคะ
จริงๆฮาวายเราขายกันทั้งปีเลยนะ
อุ้ยขายได้ทั้งปีแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นบางคนเขาก็จะแบบ ขายแต่ฮาวายอย่างเดียว
เหมือนพี่ตลาดนกคู่ไงเราไม่ต้องออกชื่อ
<laughs> ขายทั้งปีบางคนนะขายแต่ฮาวาย
เขาขายทั้งปีแล้วเขาก็ชอบ เล่นทุกป้ายอะแนะนำอะไรเล่นหมด
บอกมีป้ายอะไรซื้อหมดไม่รู้
จริงละเขาขายเร็วมากเลยเนาะ
เออ ขายทั้งปี
LL Bean
ใครอยากได้ทักมารุ่นนี้มีทั้งปีนะคะลงทั้งปีเลยใช่
ตลอดทั้งปี ค่ะ
ตู้ลงทุกเดือน เนี่ยดูดิ อุ้ยสวย
สวยจังเลยอะ ลายกะโหลกแล้วก็เป็นหัวมะพร้าวลูกค้า
กระดุมกระลงกะลา
สูงแล้วเธอ
เลยอนร้อย
บางตัวนะบางตัวก็เป็นเลยอนร้อย
กระดุมกะลา ตัวนี้
เนี่ยทำราคาได้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ผ้านิ่ม มันขายได้หลักร้อยอยู่แล้วฮาวายคือเขาขายกันคือร้อยอยู่แล้วยังไงก็คือร้อยอะลูกค้า
150ต่ำๆเลยเนาะ
เขาขายได้อยู่แล้วไงแบบ
แต่เอาไปรีดนิดนึงนะพี่มันจะได้เห็นทรงส่วนทรงองค์เอวอย่างเงี้ย อุ้ยดูที่อะไรถือดินกแก
โอ้นก้แก้วอ่ะ
วเนี่ยนกแก้วมาคอ เรยอนเรยอน นี่นกแก้วลูกค้าขายแพงหน่อย
ลายสวยๆก็ได้ราคาหน่อยลูกค้า วัยรุ่นก็ใส่ผู้ใหญ่ก็ใส่เนี่ย
ใส่ได้ผู้ใหญ่บ้านอะ
ผู้ใหญ่กำนงกำนัน ไม่คือมันจะใส่ได้แบบ ทุกวัยจริงๆฮาวายอ่ะ
พี่เจนก็ใส่เห็นปะ
วัย40บวกเนี้ยเขาก็ใส่กัน
<laughs> ไอ้รวยมองหน้าเลย
โม40 บวกเลยเหรอ
เอาไม่ใช่ก็คือแบบวัยผู้ใหญ่ไงเห็นปะเคยเห็นปะที่เขาชอบใส่กันอะ
เกือบเกือบไงไว้เกือบเกือบ
ดูดีนะใส่แล้วดูดี
ไอ้รวยหนีก่อนเลย
ไอ้รวยบอกว่าอยู่ใกล้ไม่ได้แล้วแม่
ใส่แล้วภูมิฐาน ใส่แล้วดูภูมิฐานนะ
คนต้องทัก
อะไรใช่ใส่
ว่าเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่
เออใส่แล้วดูหล่อพี่เจนนะพี่เจนใส่แล้ว พี่เจนใส่แล้วหล่อนะเหมาะกับพี่เจนดี
เออพี่เจสักลูกปะล่ะ
วันไหนวะที่พี่เจนใส่
พี่เจนใส่บ่อยเดี๋ยวนี้
สูงแล้วอ้วน
อ๋อซ้อมเป็นนี่เหรอ
ซ้อมเป็นผู้ใหญ่
ไม่หน้าร้อนไงมันเหมาะกับการใส่ฮาวาย
โอ้ยหมูพูดดีนะเนี่ย
ซ้อมเป็นกำนัน
ใส่แล้วดีลูกค้าใส่แล้วดูดีอุ้ยทอมมี่
มีทอมมี่ด้วย ค่ะ เอาไปคัดเอาไปแยกกันได้เลยนะคะ
จริงสงกรานต์เนี่ยแหละพี่ขายดี รีบเอาไปขายกันเร็ว ทันนะเพราะว่า ขนส่งนู่นแหละ8 9
ขนส่งหยุดนู่นเลยนะลูกค้าวันที่9
ก็ปิดเร็วอยู่นะ
เร็วไม่บางที่ก็
7ปะ
11 12
เห็นที่พี่การสว่างส่งมา
1
7
7เออ
บางขนส่งปิดตั้งแต่วันที่ 7
บางจังหวัด ต้องแพลนดีๆนะลูกค้าสั่งของ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าทำงานแบบอาทิตย์นี้เลยอาทิตย์สุดท้าย
อืมใช่ อืม งานดีลูกค้าใช้ได้แน่นอน
สีสวยลายสวยก็ขายแพงหน่อยเนาะ
อืม
อะไรเนี่ยเว็บตรงจากมาเก๊า
เว็บ รีดหน่อยคุณพี่สวยสวยเลยอ่ะรีดแล้วสวยเลยอ่ะ รีดแล้วหล่อดีกว่ารีดแล้วหล่อ
แขวนเนาะรีดแล้วแขวนลูกค้า
อืม
จัดว่าเด็ดเลยอะ ทีเด็ด
มันสะอาดไงพี่คือมันสะอาด
เด็ดย่านน้ำ
ใช่มันสะอาด
จริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะ
ใช
ผู้หญิงได้ผู้ชายได้ได้หมด
่
ค่ะ
สภาพมันไปได้อ่ะพี่คือมันก็ขายง่ายไง
ไม่เปื่อยเนาะโอ้ย พี่แพทถือ H&M
ผ้าดี
ต้นมะพร้าว
นี่ นี่ก็ H&M เนี่ย
H&M 2 ตัวเลย
ผ้าดีจะตาย
มันจะดูทรงไม่ค่อยออกพี่ๆแต่ว่าถ้าพี่ๆแบบ เอาไปรีดนะมันจะเห็นทรง
โอ้เยอะนะเนี่ยรีวิวตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยพี่เยอะนะ
ประมาณ 200ตัวค่ะ
นี่ ลูกนึงได้เยอะ
สวัสดีนะคะทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะไม่ต้องแชร์เยอะแชร์เดียวก็ได้ ค่ะ คือนานมากเลยนะกว่าจะเด้งเมื่อกี้ครึ่งลูกอะลูกค้า
ครึ่งลูกเพิ่งจะแจ้งเตือนนะไม่น่าล่ะเวลาฉันไลฟ์
เออ ไม่ใครเห็นเลยนะ
อะไรที่ไลฟ์แป๊บเดียวอ่ะ
เออ
คนไม่เห็นมันยังไม่ขึ้น
มันถึงไม่มีคนดูไง
แต่ฉันก็ปิดไลฟ์ไปก่อน <laughs> คิดว่ามันไม่แจ้งเตือนไง
กี้อะเครื่องพี่เจนเพิ่งจะแจ้งเตือนครึ่งชั่วโมง
Facebook อะไร เดี๋ยวนี้ ใครจะเอาฮาวายตัวนี้สั่งได้เลยนะคะ
สั่งเลยส่งเลยนะคะลูกค้าจ๋า
จะได้ทันขายสงกรานต์เรื่องของเรื่องอะ เนี่ยก็มีลายนะลายมันอ่อนๆ
ลายบางๆ
เนี่ย
เอาไปคัดเอาไปแยก ทำกำไร
ไม่คือบางคนน่ะที่สั่งเสื้อฮาวายเขาจะชอบถามว่า มีสีพื้นปนไหมเคยซื้อบางรุ่น สีพื้นครึ่งนึงอย่างเงี้ยลูกค้าคือไม่ใช่นะ
ครึ่งหนึ่ง
คืออันนี้ไม่ใช่นะ
อาจจะมีเล็กน้อยเนาะ
คือมีอ่ะก็อาจจะมีหลุดมาบ้างอ่ะ แต่ไม่ใช่ครึ่งอาจจะมีแบบ 5% อะไรอย่างเงี้ยคือหลุดได้ 5% ไม่เกิน 10% อาจจะมีหลุดบ้าง แต่แบบที่ลูกค้าเคยไปเจอครึ่งครึ่งอะไรเงี้ยนะไม่มีนะคะ เราไม่ได้ขายงานแบบ
งานถูกถูกมากๆก็ไม่ค่อยสวยลูกค้า
งานครึ่งครึ่งอย่างนั้น
American Eagle นะ
แขนยาวตัวนี้
เออแขนยาวแต่ลายสวย
ก็เห็นแล้ว
ป้ายห้อย
ใครจะเอาก็ ตึงมา
สั่งเลยจ้า
ตึงมาจริงสะอาดขายได้คือขายแบบ
ก้นเสียน้อยอ่ะ ไปไหนมาน่ะ
ลายดอก กระดุมกะลา
ผ้ามันเลยอนบางตัวมันก็จะแบบว่า
โอ้โห ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ
มันบางไงผ้ามันบางมันเขียน45โลป่ะวะ
45 โลแต่ว่ามันเยอะอ่ะดูดิ
เออ
เนี่ยยังเป็นแน่นอึกอยู่เลย
ขา อุ้ยต้นทุนอาจจะไม่ถึง60นะ
แน่นอึบ เนี่ยลายอย่างเงี้ยก็หล่อนะขายได้เนี่ย เท่ๆอะเนาะ
ลายหล่อลายหล่อ
ไม่แผ่วเลยจริงๆไม่แผ่วเลย
<laughs> รถพี่หนันป่ะวะ
ไม่ใช่ลูกค้ามาเอาของไอ้นี่ รับจำ สับปะรดหัวกะโหลก
โอ้ยน่ารัก
<laughs> สับปะรด
น้องน่ารักจังเลย
น้องสับปะรด ลูกค้าประจำเขาสั่งอะไรไว้วะ จำไม่ได้ละ
สั่งอะไรมา
ใครอยากได้นะคะสไตล์นี้เสื้อเชิ้ตฮาวายแบบนี้นะคะ โกดังเรา มีขายทั้งปี วินเทจมีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแก๊ป
นี่เลยคุณพี่ เลือกเลย
ค่ะ เลิกเลยจ้า
เอาของออกกัน
ขายผ้าร่มหน่อยจ้า โวคาโดก็มาวะ
ใครจะสั่งสั่งกันได้เลยนะพี่
รีวิวจนปวดหลังยังไม่หมดเลย
โอ้เยอะมากเลยเนาะ
เยอะจังอะ 200 ตัวจริงปะวะ
เนี่ยให้เมย์นับอยู่อาจจะเกินนะถ้าเกินลูกค้าก็ต้นทุนถูกอีกนะ
เพราะว่ามันยังไม่หมดเลยเนี่ย
หันมายังไม่เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ยังเป็นก้อนอยู่เลยอ่ะ
W66.bet เว็บตรงจากมาเก๊าเล่นง่ายได้เงินชัวร์
โอ้โห อึบ
มาลูกค้าใครจะสั่ง
อึบ
สั่งมาเลยจ้า
เนี่ยลายวินเทจแบบเนี้ยลูกค้า
เห็นไหม
น่ารักว่ะ ผู้หญิงใส่ได้
ใส่ได้จริงๆผู้หญิงไปทะเลก็ใส่ได้นะพี่ใส่เป็นคลุมอ่ะ
นี่
นี
รอ่
ลายสวยๆอย่างนี้ก็ทำราคาได้แพงหน่อยลูกค้า
อุ๊ยอะโวคาโด
เอาจริงๆถ้าเกิด นับสี่กี่ตัว
กำลังนับอยู่พี่
เดี๋ยวก่อนพี่ต้ากำลังนับอยู่ โคลัมเบีย
แผนกนับ
แผนกนับขายของอยู่แป๊บคุณพี่
ไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปขายของแล้ว ลูกค้ามาหน้าโกดังพี่
ขามา โอ้ยที่อะไรถือสวยจังเลยลายรถ
โอ้ย เคยนับได้ประมาณ200แต่ว่านานแล้ว
แบบนี้เก๋นะใส่บ้าน
ใส่ได้สองด้าน อืม คะ อุ้ย มันขึ้นมา ถุงละ200เลยอะ ต้องถามเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ถุงแพ็คละเท่าไหร่แล้ว ลูกค้าขอซื้อถุงค่ะ
ขายไป40 บาทก็ได้ ตกไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ สวยขอบคุณมากค่ะคุณพี่ยีไลค์ให้หน่อย
นับให้เลย
เดี๋ยวนับให้เลยคุณพี่ เท่าไหร่เหรอคะ
นับ
45 โลคุณพี่ประมาณ เดี๋ยวจำนวนตัวกำลังนับอยู่แต่ว่าราคา 13,500 บาทค่ะ โอเค เขามีเงินสดป่ะถามเขาก่อน มีปะ13,500 บาทนะคะ
33ตรงนี้33หรอ207ตัว
207 ตัวคุณพี่200 ตัวบวกลบไปจ้ะใครสนใจแคปเลยคุณพี่
ไปวางไป
สั่งได้เลยนะคะของลงใหม่ๆเลยคุณพี่จ๋า